สวัสดีครับนานาวันนี้เรามาตกปลานะครับ กับหมาย แม่น้ำฮีนะครับแม่น้ำฮี วันนี้มากับ ภรรยานะครับ เขามาส่งของ หมายครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันที่ 19 นะครับ เป็นวันศุกร์เรามีเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ในการตกประมาณ 7 โมงครึ่งถึง8 โมงเราก็จะกลับนะครับ เอ้าปลากินแล้วนะนะ
มีปลากินแล้วนะ
วัดนิดนึง นี่นะครับปลากินแล้วปลากินแล้ว นี่เห็นไหมหมุนมาหมุนมา เดี๋ยวขั้นออกข้างซ้ายเลยเด้อมันของมา หนักปะ
อืม
ก็จะเป็นปลากระมังนะครับปลารับแขกปลากระมัง สภาพไม้ครับ ตีได้หมดนะครับฝั่งนั้นได้ประมาณ100 หลังนะครับแต่ว่าไม่มีคนมาครับ น่าจะไม่มีคนรู้ว่าปลากินนะครับ คนเลยไม่มา เอาขั้นขึ้นตรงๆมาเลย
ไม่มีตัวเลยอ่ะ
อ๋อจบเลยเอาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะตีใหม่ โอเคครับ ครับไม้นี้เรา เดือดจัดนะครับแต่ว่าตัวเล็กไปหน่อย ไม้ ลงสูบเรานะครับที่พักดี ดูตัวปลานะครับนั่นนะ ปลาขาวนะครับ ปลากานะครับกับ ปลากระมังอีก 4-5 ตัวครับ 4 ตัวครับในนี้ กินดีอยู่นะครับแต่ว่า ตัวไม่ใหญ่ สภาพไม้ครับ ตีได้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ 5-6 คันครับ มีที่ติดด้วย โอเคครับเดี๋ยวรอชมผลงานครับ ครับ ตัวที่6 7 8ตามมาติดๆครับนะ โอ้โหกินดีมากครับเช้านี้แต่ว่าผมมีเวลาน้อยนะครับ มีเวลาอีก1 ชั่วโมงนะครับในการตก ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วครับ7 โมงกว่าเราก็จะกลับแล้วนะครับ โอเคครับนาๆเดี๋ยวรอชมผลงานครับเงียบเหยื่อเรา ครับใส่ถุงมาด้วย หัวตาลนะครับนาๆ เดี๋ยวรอชมผลงานตัวต่อไปครับ หนักนะครับหนักหนัก ไม่รู้ว่าจะได้ไม้หรือได้อะไร ของจะมากบนเนาะ ตัวปลาครับนั่นนะ ขาวสร้อยครับปลาขาวสร้อย กินได้เซ้ย นี่เป็นแม่น้ำฮีนะครับ บ้านปรุงไห้ เหยื่อเราวันนี้เป็นมันหมูนะครับ ดวงเดียว เอาแล้วครับนะเอาแล้วเอาแล้ว ปลาก่อนนิดนึง มีที่ติดนะครับนั่นน่ะยกขึ้นสูงหน่อย โอ้โหตัวสวยนะครับตัวนี้ กำลังใสสวยๆครับ ไปเลยครับนั่นนะ มีเวลาอีกประมาณไม่ถึงชั่วโมง มองเขาละตัวใหญ่มือนี่มันจะเบ็ดมันหลด
แม่นบ่
น้ำมันพอดีไหม
หมดแล้วลำยางลำยางแล้วมันละ
โอ้กดขั้นลงมามันติดตัว
เนาะบ่ดังพร้อมนะประเด็นนะดึงไปก็ยังปลาใหญ่ลากเอาเลยนะ
น้ำมันแห้งเนาะ โอ้
บ้า มีใส่อยู่
ย สวยครับนั่นนะ
ใส่กำลังงาม
กล้องก็ไม่เห็นมันเลย ตั้งว่าทัน
มันต้อง iPhone ไหมนาย
มันโกง ฮะ
iPhone ไหม
เอาว่ากูใส่ยังสิ
iPhone มันนี่ มันยังแจ้งมันยังสั่น
ไอโฟนตัวนี่อิหยังซั่น
เบิ่งในคลิปมึงเมื่อมันเป็นยังไงหรอวะ
หน่วยมัน
ภาพมัน ก็ยังโทรศัพท์ทั่วไปนะ
โอ้จะแต่งภาพแต่งหยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
แม่นบ่
ถ่ายลงเรียวๆ เหมือนโทรศัพท์มึงบ่ดีวะฮะโอ้ย
ฮะ
เหมือนโทรศัพท์มึงเบิ่งบ่ดี
เออมันก็บ่ดีแน่อยู่ ใส่เลยนี่เบิ่งก็ได้ก็สิเข้าเบิ่งคลิปมึงใหม่นี่กูได้มึงเบิ่งอยู่
ใน YouTube
โทรศัพท์กูบ่ดี
เห็น YouTube อยู่บ่
บ่ YouTube นะ ในเฟซนี่แล้ว
เพจนั่นในเพจซื่อๆ คอยเบิ่ง YouTube จักเทื่อดอก
เดี๋ยวอะไรคลิปมึง
หน้าพญาสุดได้มื้อละ10โลบางอย่าง นี่บ่ว่า
นะ
หน้าพญาสุดได้มื้อละ10โล
โอ้
ได้สองมื้อ มาเมื่อวานก็บ่ได้คิด
อืม
ไปญี่ปุ่นอยู่
เออ
บ่ได้มีเวลาคิดปานนั้น
คนญี่ปุ่นก็ข้าวนึงกับเมื่อตัวผู้เฒ่ามันขึ้นไปแล้วก็เมื่อตัว แล้วก็ยังเมียมาถามกูอยู่ได้อยู่บ่วันว่าซั่น
เราได้บ่
เราได้อยู่ว่าซั่นเราว่าเราได้อยู่
เราได้โลกว่าเหมือนกัน
เออเราเมื่อแต่เช้าเด้มื้อเช้านี่
แล้วกลับมาอีกเราก็ได้ ระยะไกลนี่บ่ของแต่ว่ามันกลางเรียบร้อย เหมือนสายเผือกไปอยู่หั่นพอดีนะ
ทำไมเซลฟี่มึงเท่วะเฮ้ย ไปได้มาจะจังไสจักบาทนะ
เนี่ยซื้อให้
บ่
บ่ได้ซื้อเทื่อมีแต่เขาเฮ็ดนะ
บ่
นี่ว่าจะไปสบายยังมาเบิ่งสภาพอากาศอยู่ บ่มีเงินนำหรอวะ คนดูน้อย
เออเฮ็ดไปมันหลายกว่าของกูตัวนี้ ทีนี้มันเป็น
โอเคครับนะชมตัวต่อไปครับ
มั่วๆแม่มอนเบิ่งนี่
ครับ สรุปผลงานนะครับเช้านี้ 7:30นะครับ ตั้งแต่ ตี 5นะครับผมมา ตี 5ถึง 7:30นะครับ ประมาณนี้ครับนะ พอได้ทำกับข้าวครับ หมายครับ พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าด้านล่างเข้าเยอะกว่านี้เลย น่าจะกินทั้งสายนะครับนั่นนะ ใครมาก็มาได้ครับช่วงนี้เดือนกันยายนครับ โอเคครับสำหรับทริปนี้ ขอลาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ ผลงานที่เช้านี้19ครับมีตัวใหญ่มาตัวนึงครับ นี่ประมาณ2 โล 3 โลนะครับ2 ถึง 3 โลนะของพ่อด้วย โอเคครับ